สวัสดีครับ พบกับ Seven Knights Kakkak อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เราจะมา ลุยหอคอย ชั้นที่ 102 นะครับ ได้ อัศวิน4ดาวใบเลือกนะครับ ชั้น100ทำไมมันได้5ดาวใบเลือก 102ทำไมมันได้แค่4ดาว ยากกว่ากันตั้งเยอะ นะครับ เอาละ ความอ่อนแอของ monster ก็อยู่ที่ 6/9 นะครับ น่าจะตีไหวแล้ว <coughs> ก็ลองมาดูนะครับว่า จะไหวจริงหรือเปล่า ก็ ตัวฮิลมีไปก็ จะมีประโยชน์ไหมนะครับ คงไม่มีนะครับ ก็เอา จัดทัพประมาณนี้นะครับ ไปลุยกันเลย เอาเพื่อนไปด้วยดีกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาเพื่อน เอาใครไปดี ยืมหมิงเพื่อนไปแล้วกันนะครับ
With the power of light.
รอบแรกมาศัตรูมีตัวเดียวนะครับ เราก็ใช้ skill เดียวๆไป
Ball. The power of light.
คือไม่ได้เอาตัว buff ตัวอะไรมานะครับ ก็ ดนสดๆกันไปเลยนะครับ
With the power of light.
บิโปครับ
The power of light.
อ้าว โดนเร่งเทิร์นด้วยเหรอ
Zombie.
ข้อข้อ ข้อข้อข้อ <coughs> เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ
Fall. The power of light.
ไอรีนอย่าเพิ่งตายนะ เก็บไว้ฟื้นเว็บหน้านะครับ โอเคนะครับ เว็บสุดท้าย อันดับแรกโปรยผีเสื้อไปก่อนเลยครับ เพื่อลดพลังป้องกันนะครับ แล้วก็จะตามด้วยลิโป้นะครับ วิ่งไปตบ แล้วก็
The power of light.
ลิโป้ก็วิ่งไป เอากระบองทุบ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 นะครับ เอื้อ <coughs> หมดหน้าที่ไอรีนแล้วนะครับ ต่อไปก็ขอแค่บัฟอย่าหมดนะครับ คงรอดนะครับ เรียบร้อย แม่มันช่างง่ายจริงๆนะครับ
You think you can take me?
แล้วเราจะเลือกอะไรดีนะครับ ชั้น102 102นี้ไม่มีแบ็คโรดให้นะครับ 4 ดาว งั้นก็คงเลือกอะไรก็ได้นะครับ เอาไปจับกินเหมือนเดิมนะครับ เอาอะไรดี เอาแบบมีความหวังบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่สุดท้ายทนไม่ไหวก็คงจับกิน ตามเคย มันก็ไม่มีให้เลือกหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวก็เอาเบนซะหรอก <laughs> มองหาอลิสนะครับ อลิสก็ไม่มีนะครับ เอาเซอินไปแล้วกันนะครับ ยังทำ40ไม่เสร็จเลย เลือกอัศวิน เดี๋ยว มีเพื่อนถามว่า ขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ พอดีมีเพื่อนถามว่า จะได้ มันจะมีแบ็กโรดไหมในชั้น 102 ก็คือตรงนี้เท่าที่หาดูไม่มีแบ็กโรดนะครับ ก็เลือกเซอินนะครับ จัดไป ผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับชั้น 102
Only humans learn to magic.
และชั้นต่อไปจะได้อะไรนะครับ อาวุธ 6 ดาวนะครับ 104 ใบเลือก 5 ดาวนะครับ 105 ป้องกัน 6 ดาว 106 เหรียญนะครับ 107 รูบี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ